ได้เวลาแล้วล่ะครับที่เราจะมาเช็คความพร้อมของขุนพล SCG Muangthong United ของเราก่อนที่จะลงทำศึกชิงโล่พระราชทานสมเด็จพระเทพนะครับกับทีมบางกอกกลาส FC ที่สนามลีโอสเตเดียมในฟุตบอลการกุศลนะฮะเพื่อหาเงินรายได้ทั้งหมดเพื่อช่วยเหลือนักกีฬาคนพิการของเราสู้ศึกพาราลิมปิกเกมที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะฮะต้องบอกว่าเกมนี้นะฮะเป็นเกมหนักของทีม SCG Muangthong United เหมือนกันเลยล่ะครับเนื่องจากว่าสนามหญ้าเทียมนะเป็นสนามที่ทีม SCG Muangthong United ไม่ค่อยถนัดนักและกุนซือยอกก้าเองก็รู้สึกถึงปัญหาเหล่านี้เพราะเนื่องจากว่าจะเกรงกลัวว่านักเตะของเราจะมีอาการบาดเจ็บเพิ่มมากขึ้นจากการลงเล่นสนามหญ้าเทียมครับ ก็ต้องขึ้นอยู่กับที่ยอกก้านะครับจะวางแผนและจัดระเบียบนักเตะอย่างไรนะฮะแต่ถ้วยนี้ยังไงเราก็ต้องเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่ายอกก้านั้นก็อาจจะหยิบจับสลับปรับเปลี่ยนนักเตะบางตำแหน่งนะครับเพื่อที่จะให้สามารถเล่นในพื้นสนามที่เป็นหญ้าเทียมพื้นแข็งๆแบบนี้ได้ครับในส่วนความพร้อมของขุนพล SCG Muangthong United นั้นอาการบาดเจ็บก็จะมีเพียงแค่โคเน่โมฮัมเหม็ดคนเดียวเท่านั้นนะฮะที่ยังน่าเป็นห่วงอยู่แต่ว่าคนอื่นๆพร้อมที่จะลงสนามทุกคนครับแต่ก็จะมีบางผู้เล่นนะฮะที่ติดรับใช้ทีมชาติไทยอยู่ 22 ปีอยู่ที่ประเทศลาวก็คืออาทิตย์ดาวสว่างวีรวุฒิกาเหยมทิติพันธ์พ่วงจันทร์สารัตอยู่เย็นและก็อนุศักดิ์เหล่าแสงไทยครับและตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะไปพูดคุยกับนักเตะของเราแล้วล่ะครับว่าความพร้อมความมั่นใจของพวกเขาเป็นอย่างไรบ้างไปชมสกู๊ปกันเลยครับ
ก็สำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมถือว่าเป็นเกมอุ่นเครื่องที่ดีที่สุดสำหรับเราเลยก็ว่าได้เพราะว่าเราห่างเกมไปนานมากพอสมควรแล้วก็ทาง BG เองก็ห่างไปครับผมว่าเกมนี้จะเล่นกันอย่างเต็มที่ครับเพราะว่าหนึ่งคือจะได้ดูว่า ทีมเราเนี่ยมีความพร้อมมากแค่ไหนในวันที่ 7 ซึ่งมันก็ใกล้เข้ามาแล้ว ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับทั้งสองทีม แล้วก็เป็นสิ่งสำคัญก็เป็นแมตช์การกุศลด้วยนะครับ
ชิงโล่พระราชทาน
ในชิงโล่พระราชทานด้วยแล้วก็ช่วยเหลือ นะครับคนพิการด้วยอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ดีก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือแฟนบอลครับยังไงก็เป็นแมตช์การกุศลยังไงนักบอลทั้งสองทีมเล่นเต็มที่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็แฟนบอลเองก็เข้าไปเชียร์เข้าไป ซึ่ง แมตช์นี้ได้กุศลด้วยนะครับ แล้วก็ได้เชียร์บอลที่สนุกผมเชื่อว่าเท่าที่ได้คุยกับเพื่อนร่วมทีมและโค้ชเนี่ยโค้ชเขาจะใช้ผู้เล่นที่ชุดใหญ่นะครับในลงทำเกมในแมตช์นี้ เพราะว่าเขาอยากจะ test นักฟุตบอลดูว่าเราหายไปนานเกือบจะ3อาทิตย์เลยก็ว่าได้ ที่เราไม่มีแมตช์เลยนะครับ ก็ มันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขา ซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเขาเองว่าเขาจะเปลี่ยนผู้เล่นยังไง แต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ย11ผู้เล่นตัวหลักแน่นอน
ว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่แบบมีคุณภาพอะไรเงี้ยคนดูเข้าไปดูก็คงแบบไม่ได้ผิดหวัง
อืม ครับ ที่สำคัญชิงโล่พระราชทานด้วยเนาะปีที่แล้วเราก็ไม่ได้มา
ครับ ครับ
ครับทีนี้พูดถึงฟอร์มเพื่อนร่วมทีมเป็นไงบ้างครับหยุดไป7วันทำให้สะดุดไหม
ก็ผมว่า อาจจะ เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่มีแมตช์อุ่นเครื่องอะไรเงี้ยซึ่ง
อ่า อ่า
ก็วันที่30เนี้ยผมว่ามันก็เป็นเหมือนแบบการลองทีมเนี่ยการลองทีมการ
ครับ
ปรับเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะเล่นในเกมต่อไป
กับเชียงรายแล้วหญ้าเทียมเหรอครับมุ้ย
ครับ ก็เป็นปัญหาเหมือนกันผมว่าแต่แบบมันการกุศลนะพี่ไม่ได้แบบ ซีเรียสอะไรมากอะไรเงี้ยก็คิดว่า เล่นยากพอสมควรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบอาการบาดเจ็บอะไรเงี้ยผมว่ามันง่ายต่ออาการบาดเจ็บพอสมควรสำหรับญาติเทียม
อืม ก็ต้อง safe safe ครับการบาดเจ็บเป็นไงบ้างครับบอล
ก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับ
อืม
จากการรักษามาประมาณอาทิตย์เกือบ2 อาทิตย์แล้วครับ แล้วก็เริ่มวิ่งกับเพื่อนๆได้อะแล้วก็วันนี้ก็คงจะลงซ้อมดูครับ
อ่าฮะคืออาการเจ็บหลังตั้งแต่แมตช์บุรีรัมย์ใช่ไหมฮะ
ครับ แมตช์บุรีรัมย์แล้วก็มาหนักสุดก็คงจะเป็นแมตช์ตำรวจนะครับ
อืม
ที่ไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้เลย2-3 วันอะไรเงี้ยครับ
ครับ พูดถึงวันที่30นี้ครับฟุตบอลการกุศลนะฮะบอลก็ไปแถลงข่าวมาด้วยเป้าหมายของสโมสรของเราในถ้วยนี้คือยังไงฮะต้องเป็นแชมป์ใช่ไหมครับ
ครับ เมื่อปีที่แล้ว เมืองทอง เสียแชมป์ ฮะ
อืม
แต่ปีนี้ก็ทางผู้ใหญ่เขาก็กำชับมาว่าต้องได้แชมป์กลับมาไว้ที่บ้าน ก็ทางสตาฟโค้ชก็ แล้วนักบอลก็ทำงานกันเต็มที่ครับ
ครับผมแล้วหญ้าเทียมอะครับจะเป็นปัญหาสำหรับสโมสรของเราไหมฮะ
หญ้าเทียมมันก็เป็นส่วนหนึ่งครับในการเป็นปัญหา เพราะว่าเรามีสนามหญ้าจริงอยู่เราซ้อมสนามหญ้าจริงอยู่แล้วต้องไปเล่นสนามหญ้าเทียม
อืม
แต่ในความรู้สึกของผมแล้วมันก็ เพื่อนๆทุกคนเขาก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วครับกับการเล่นหญ้าเทียมเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็หวังว่าจะทำได้ดีครับ
การที่หยุดไปก่อนหน้านี้ประมาณ7วันนะฮะมันจะทำให้กระทบถึงฟอร์มการเล่นของเราไหมครับ
ผมว่าจะกระทบไหมก็ สิ่งที่มันกระทบก็คือเกม ซึ่งเราไม่ได้เล่นเกมเลยนะครับหลังจากที่เราซ้อมมาก็ผมคิดว่ามันไม่น่าจะกระทบอะไรมาก ซึ่งมันก็เป็นสิ่งไม่ดีด้วยซ้ำที่เราจะได้พักผ่อน ซึ่งที่ผ่านมานักบอลไม่มีโอกาสได้พักผ่อนยาวขนาดนี้ ตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็กำลังใจของเราก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งผู้บริหารทั้ง ทุกคนเองก็ช่วยพัฒนาทีมอย่างเต็มที่ก็ตรงนี้เองก็ ขอบคุณทุกคนแล้วก็แฟนบอลยังไงก็วันที่ 7 นี้ครับเชียงราย นะครับก่อนถึงวันที่ 7 ก็ 30 นี้ไปช่วยกันสร้างกุศล แล้วก็เชียร์SCG เมืองทองกันครับ
อยากฝากกองเชียร์ทุกคนนะครับ ทุกคนไทยในประเทศอย่างเงี้ยอยากให้ไปเชียร์กันเยอะๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเกมเนี้ยเราเก็บตั๋วได้เราก็เอาเงินไปบริจาคกับผู้พิการนักกีฬาผู้พิการนะครับ อยากจะให้แฟนบอล ทั้งสองทีมไม่ว่าจะเป็น กองเชียร์ BG ก็ดีกองเชียร์เมืองทองหรือว่าไม่ว่านั้นก็เป็นกองเชียร์ทีมรอบๆข้างอะไรเงี้ยอยากให้มาเชียร์กันเยอะๆครับเพื่อเราจะได้เงินสนับสนุนแบบ ไปช่วยผู้พิการเหล่านี้ที่เขาแบบ ประสบ แบบเขาอยากจะได้เงินแบบเป็นก้อนเงินก้อนก้อนหนึ่งอะไรเงี้ยไปทำการแข่งขันที่ประเทศอังกฤษอะไรเงี้ยครับเราก็จะ
อืม
พยายามแบบเรียกแฟนบอลให้ได้เยอะที่สุดครับ
ก็ที่30นี้ครับก็อยากเชิญชวนครับแฟนบอลทุกคนมาร่วมกัน ทำการกุศลครั้งนี้ให้แบบ ให้มันดีเลยผมว่าทุกคนที่มาจะได้รับบุญกลับไปแล้วก็มาดูฟุตบอลระหว่าง SCG เมืองทองกับ BG ผมว่า ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่แบบมีคุณภาพก็หวังว่าวันนั้นทุกคนก็จะได้แบบความสุขกลับไปหลังจาก มาร่วมกันช่วยทำการกุศลครั้งนี้
ก็ฝากประชาสัมพันธ์กองเชียร์ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของเมืองทองหรือบางกอกกลาส FC นะครับ พรุ่งนี้นะฮะเข้ามาชมเกมในสนามกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าเงินรายได้ทั้งหมดนะฮะเราจะไปร่วมกันทำบุญบริจาคให้กับนักกีฬาผู้พิการผู้ที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยของเรา เงินรายได้ทุกบาททุกสตางค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขายของที่ระลึกรวมไปถึงบัตรเข้าชมนะฮะสามารถต่อยอดให้กับพวกเขาได้จริงๆนะครับยังไงก็เชิญชวนนะฮะมาชมกันเยอะๆหลายต่อหลายคนบอกว่าคิดถึงจังเลยสโมสรไม่มีเกมการแข่งขันให้ชมมาเกือบ3อาทิตย์นี่แหละครับโอกาสดีนะฮะถ้าคิดถึงกันแบบนี้จัดไปเลยครับพรุ่งนี้ที่ลีโอสเตเดียมนะจ๊ะแล้วเรามาเจอกันครับ